แม่ฮ่องสอน ดินแดนแห่งขุนเขาและสายหมอก ณ หมู่บ้านยาป่าแหน ท่ามกลางธรรมชาติที่สงบงาม นำโดยนายปกรณ์ มีจันตะ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านยาป่าแหน นำนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมการซักซ้อมแผนเผชิญเหตุ โดยมีโรงเรียนทั้ง 4 แห่งในพื้นที่ โรงเรียนบ้านยาป่าแหน โรงเรียนบ้านแม่ละนา โรงเรียนบ้านจาโบ และโรงเรียนบ้านปางคาม ได้รวมพลังกันจัดกิจกรรมสำคัญที่ไม่เพียงแต่เสริมสร้างทักษะชีวิต แต่ยังปลูกฝังหัวใจของการอยู่รอดให้แก่เยาวชนในถิ่นห่างไกล ภายใต้นโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือ สพฐ. การซักซ้อมแผนเผชิญเหตุครั้งนี้จัดขึ้นอย่างเข้มข้นแต่สนุกสนาน ณ โรงเรียนบ้านแม่ละนา เด็กนักเรียนจากทั้ง 4 โรงเรียนได้เรียนรู้ทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ เรื่องที่อาจช่วยรักษาชีวิตใครสักคนได้ในอนาคต การเอาตัวรอดจากแผ่นดินไหว ประสบอุบัติเหตุฉุกเฉิน การช่วยคนที่มีอาหารติดคอ แม้กระทั่งการช่วยเหลือผู้จมน้ำ หรือการปั๊มหัวใจแบบ CPR เบื้องต้น ทุกฉากทุกสถานการณ์ถูกจำลองให้สมจริง เพื่อให้นักเรียนเรียนรู้จากของจริงไม่ใช่แค่ในตำรา
34 35 36
เด็กๆ ต่างตื่นเต้น เรียนรู้อย่างสนุก เข้าใจได้ง่าย และที่สำคัญ กล้าลงมือทำด้วยตนเอง ครูไม่ได้เป็นแค่ผู้สอน แต่กลายเป็นผู้ฝึก ผู้ให้กำลังใจ และแบบอย่างของความไม่ยอมแพ้ในยามฉุกเฉิน สิ่งที่เราเห็นในวันนี้อาจเป็นเพียงการซ้อม แต่สิ่งที่นักเรียนได้กลับไป คือความมั่นใจว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในชีวิต พวกเขาจะมีสติ มีทักษะ และพร้อมจะช่วยเหลือทั้งตนเองและผู้อื่น บนเส้นทางของการศึกษา ความรู้เพื่อความอยู่รอด คือหนึ่งในบทเรียนที่สำคัญที่สุด และที่นี่ กลางขุนเขาแม่ฮ่องสอน ความหวังเล็กๆ ของชาติกำลังถูกหล่อหลอมให้เข้มแข็งอย่างเงียบงาม